สวัสดีค่ะวันนี้นะคะต้องพาทุกคนมาอยู่กันที่ร้านสีฟ้าสาขาสยามพารากอนนะคะ ก็ต้องเชื่อว่าหลายคนเนี่ยคุ้นเคยกับร้านนี้แล้วนะคะ กับสโลแกนที่ว่าอย่าลืมสีฟ้าเวลาหิวค่ะ ซึ่งวันนี้นะคะร้านสีฟ้าเนี่ยมีแคมเปญใหม่ค่ะที่ชื่อว่า Journey of Happiness ก็คือกินฟรี พักฟรี บินฟรี เป็นการสะสม point นะคะ เพื่อใช้แลกอาหารและของรางวัล ว่าแต่จะมีอะไรบ้างตามตองไปดูกันเลย และตอนนี้นะคะตองก็อยู่ในร้านสีฟ้าเป็นที่เรียบร้อยแล้ว แล้ววันนี้นะคะเราจะมาทำแคมเปญกันแคมเปญที่ตองได้บอกไว้ตอนแรกนะก็คือ Journey of Happiness นะคะ กินสีฟ้าสะสม point กินฟรี พักฟรี บินฟรี ซึ่งวันนี้นะคะตองก็จะมาแลก point กัน นี่ เพียงแค่เรากดเข้าไปในเว็บไซต์นะคะ แล้วก็สมัครสมาชิก และสามารถสะสม point ผ่านเบอร์โทรศัพท์ได้เลย ซึ่งทุก 50 บาทนะคะ จะเท่ากับ1 point แล้ววันนี้นะคะเราจะมาแลก point กัน อย่างแรกนะคะจะเป็นเกี๊ยวกรอบก็คือใช้ 20 point เท่านั้น ส่วนข้าวหน้าราชวงศ์ไก่ไข่ดาว หรือว่าบะหมี่แห้งราชวงศ์เนี่ยใช้เพียงแค่ 25 point ส่วนเป็ดย่างสีฟ้าใช้ 30 point ค่ะ และนอกจากแลกอาหารนะคะ เรายังสามารถแลกเป็นกระเป๋าเก็บความเย็นอย่าง Cooler Bag ได้ และยังไม่หมดเพียงเท่านั้นนะคะ เรายังสามารถแลก Gift Voucher มูลค่า 200 บาทและ 500 บาท 200 บาทเนี่ยเราใช้แค่ 35 point ส่วน 500 บาทใช้ 50 point เท่านั้น สำหรับคนที่มียอดซื้อสูงสุดตลอดแคมเปญนะคะ จะได้รับ 2 รางวัลด้วยกันเลย ซึ่งรางวัลแรกเนี่ยจะเป็นตั๋วเครื่องบินไปกลับภายในประเทศ จาก Air Asia มูลค่า 20,000 บาท รางวัลที่ 2 จะเป็นบัตรที่พัก Grand Center Point พัทยา และบัตรรับประทานอาหาร The Sky 32 1 รางวัลมูลค่า 15,000 บาทเลยนะ ซึ่งเรียกได้ว่าคุ้มค่าสุดๆเลย ซึ่งขั้นตอนแรกเนี่ยเราสามารถเข้าไปสมัครสมาชิกได้ที่ www.seefah.hatohub.com ทุกๆ 50 บาทจะเท่ากับ1 point ซึ่งเวลาใช้ point ก็สะดวกมากเลยค่ะ เพียงแค่บอกเบอร์โทรศัพท์ก็สามารถใช้ได้เลย point ที่สะสมนะคะ สามารถใช้ได้ตลอดระยะเวลา 2 ปีตั้งแต่วันที่สะสม แต่ส่วน point ที่ใช้แลกในแคมเปญนี้เนี่ยระยะเวลาเพียงแค่วันที่ 28 กุมภาพันธ์เท่านั้นนะคะ มากันที่เมนูแรกเลยนะคะ ก็คือเป็ดย่างสีฟ้านี่ หนังกรอบมากอร่อยเหมือนเดิมเลย และนอกจากนั้นนะคะ เรายังสามารถใช้ point แลกเซตได้อย่างอันนี้จะเป็นบะหมี่ราชวงศ์แล้วก็จะเป็นขนมจีบกับชามะนาว ไปกันที่เกี๊ยวอันนี้คือเรายังคงชอบเกี๊ยวสีฟ้าเหมือนเดิมนะคะทุกคน เพราะว่าอันนี้จะทำจากไข่เป็ดนะ ใครที่ใช้ point ในแคมเปญนี้ไม่หมดนะคะ ก็อย่าลืมติดตามแคมเปญหน้า แล้วแคมเปญหน้าทางสีฟ้าจะมีอะไรให้เราแลก point บ้างเนี่ย อย่าลืมติดตามสีฟ้าผ่านช่องทาง Facebook Line แล้วก็เว็บไซต์นะคะ แล้วอย่าลืมสีฟ้าเวลาหิวนะคะ ทุกคนบ๊ายบาย คลิปหน้าตรงจะพาไปที่ไหนติดตามได้นะ